เขาก็เลยลองทำให้เขาถามว่าไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ก็ให้ไปเรียนที่โรงเรียนอาจารย์ศรีไพรนะคะ บ้านไร่อุทัยค่ะตอกเส้น อาจารย์พระอาจารย์ศรีไพรเปิดคอร์สก็เลยไปเรียนค่ะลงค่าเรียน 15,000 นะคะ แต่ได้ใบประกาศสวส เพราะว่าที่ไปก็คืออยากรักษาตัวเองด้วยแล้วก็ อยากรู้ศาสตร์ว่ามันเป็นการที่ตอกเส้นมันเป็นการไปกระตุ้นเซลล์นะคะ ให้กล้ามเลือดให้กล้ามเนื้อให้เส้นเอ็นเส้นประสาทมันตื่นตัว มันจะได้เปิด blood flow มันจะดี พอพี่เขาตอกแถวท้ายทอยแถวนี้ให้มันก็เคลียร์มันก็โล่งเลยนะคะ ตอกเส้นอยู่ประมาณ คือรวมแล้วประมาณเกือบ10 ครั้งแล้วนะคะก่อนที่จะมานี่ แล้วก็ถามพวกอาจารย์ขวัญพวกอาจารย์ที่ทำให้เขาบอกว่ามาเรียนจัดกระดูกกับพระอาจารย์ถนอมด้วยก็เลย follow พระอาจารย์ถนอมตั้งแต่พระอาจารย์ไปทัวร์ต่างประเทศนะคะ อาจารย์ไปทัวร์ต่างประเทศก็เลยติดต่อพระอาจารย์ก็เลย ขอเป็นเจ้าภาพ ฉันเพลหนึ่งมื้อค่ะคือวันที่4 พฤษภาเพราะว่าเป็นวันเกิดตัวเองก็เลย ค่ะถวายเพลกับพระอาจารย์ค่ะ แล้วก็เลยรอพระอาจารย์ค่ะแต่มานี่ก็ยังคืออาการมันเหลือนิดหน่อยค่ะแต่ว่ามันยังเคลียร์ไม่หมดคือมันจะเหมือนคือเลือดมันไม่ไปเลี้ยงส่วนข้างบน
ส่วนสมอง
สมองเขาเราเนี่ย
ส่วนด้านบน
ค่ะด้านบนมันจะเหมือนมีอะไรไต่ๆบนหัวเลยนะคะ มันจะเหมือนแมงไต่ยุบยิบยุบยิบเต็มไปหมดเลย
อาการนี้เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับปล่อยทิ้งไว้นานแล้วสมองอ่ะไม่ได้รับเลือดมันฝ่อปุ๊บเลือดมันขึ้นไปมันก็จะมีหมอนแต่พวกนี้ต้องมานวดมาคลายด้วยมันจะค่อยๆดีขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้มันก็จะปวดมาตรงหูนะคือบางวันมันปวดมาตรงหูมีวันหนึ่งปวดมากหลังจากที่ตอกไปแล้วนะคะก็กลับบ้านบุรีรัมย์ก็เลยไปให้หมอหูดูนะคะอาจารย์หูคอจมูกอาจารย์ก็บอกว่าไม่มีอะไรนะพี่หนูตรวจให้หมดแล้วว่าหูชั้นกลางชั้นอะไรก็ดีหมดแก้วหูก็ดีแล้วก็ประสาทหูก็ดี
อ๋อ ครับ
อาจารย์ก็ให้ยามากินเหมือนเดิมที่เราเคยกินอยู่โรงพยาบาลเนาะ ไอเบต้าฮิสทีนกับ ไดเมนนะคะแล้วก็อาจารย์ให้มาอีกตัวหนึ่งคือซูโด
ครับ
คืออาจารย์กลัวเป็นไซนัสแล้วมันทำให้หูอื้อนะคะ ก็กินมันก็ไม่ได้แก้ก็เลย มาพอพระอาจารย์มาก็เลยมาได้จัดคออาจารย์มาเมื่อวันก่อนอาจารย์ก็จัดให้อีก
เป็นยังไงบ้างครับที่ทำไปแล้วรอบสองรอบนี้
ค่ะก็เริ่มเคลียร์ค่ะอาจารย์เคลียร์ขึ้นค่ะ
อ๋อ
คือวันนี้ได้ทำหลายรอบมากนะคะ
ครับ แล้วหลังจากที่ทำไปมีผลข้างเคียงไหมครับ
ไม่มีค่ะอาจารย์ค่ะ
ไม่มีเนี่ยเพราะถ้าลักษณะอย่างนี้ถ้าให้ดีถ้าเราทำไปเนี่ยมันก็เหมือนจะแนะนำแนะแนวหน่อยนะมันให้เป็นลักษณะที่ผมทำอยู่นะเป็นลักษณะครัวซา ขอบเนี่ยนะเห็นไหมลองถ้าเรารู้แล้วเราจับต้องลงลายกล้ามเนื้อตรงนี้เนาะมันเป็นเหมือนไม่ใช่กล้ามเนื้ออย่างเงี้ยกล้ามเนื้อมันเป็นเหมือนผังผืดนะเวลารูดไปนะมันจะ โอ้รู้เลยกล้ามเนื้อบริเวณนี้มันแห้ง พอมันแห้งมันเกิดอะไรขึ้นไหมครับมันไม่มีเนื้อเยื่อเซลล์ที่เป็นปกติขูดคายไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะจนกว่าพวกนี้หายถ้าเราดูดออกคายออกมันจะเป็นเนื้อเยื่อเซลล์ที่มันเหมือนมังคุดอ่ะตายเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ไปด้วยนะช่วยได้เยอะเนี่ยกระดูกคอเนี่ย ครับเนี่ย นี่วิธีการทำถ้าเราเรียนอะไรก็ได้แต่เรียนนวดก็ได้ครับเน้นตรงนี้แต่อย่า มันมีข้อควรระวังนะเราก็ระวังตรงนั้นนะเพราะว่านี่ตรงนี้มันเป็นเส้นเลือดแล้วลงมาในเส้นเลือดใหญ่เนี่ยเน้นคลายตรงเนี้ยให้มันเลือดนั้นขึ้นเลี้ยงหัวพอเลี้ยงหัวปุ๊บอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนกับมีหนอนที่บอกแหละ มันจะวิ่งตายอยู่นั่นแหละแต่ถ้าเรามาหลังจากนั้นมันจะค่อยดีขึ้นนะครับเพราะพอดีขึ้นแล้วหลังจากสังเกตเนี่ย นั่งดูครับ นั่งดูครับเดี๋ยวจะให้ดูเนาะจะทำให้ดูว่าคอเหลียวได้เยอะได้น้อยยังไงแป๊บเดียว <laughs> พระอาจารย์คอแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวผมจะแก้ให้เนาะเดี๋ยวโชว์โอเคครับนั่นนะเนี่ยสังเกตดูเหลียว ถ้าคนเหลียวคอปกติเป็นอย่างเงี้ยฮะ นี่เดี๋ยวกันนี้ เนี่ยไม่เท่าไหร่ก้มลง เงยขึ้นนะเงยขึ้น นี่มันยังไม่สุดไงถ้าเงยสุดนะมันอยู่ที่ C1 เดี๋ยวจะกดให้ดูนะขออนุญาตนะ เงยดู เห็นไหมเป็นไง ตามไหมฮะเนี่ยกระดูกคอเนี่ยกระดูกคอแล้วเป็นยังไงบ้างลองเหลียวซ้ายเหลียวขวาดูทีนึง แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง อาการอย่างนี้ผมจะรู้สึกแบบขนลุกเลยว่าเป็นไงมันเหมือนเลือดขึ้นหัวไหม นั่นแหละ
ไม่ด้านนี้มันก็จะเหลือ
เหลือนิดหน่อยผมไม่ได้กดตรงถ้าเหมือนกับเส้นแพทย์แผนไทยอ่ะมันจะมีเส้นเนี่ยเรากดตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เส้นเลือดแต่กดให้เป็นเนี่ยจะกดนานถ้ากดนานเดี๋ยวก็จะงานเข้า16169มาครับโอเคเรียบร้อยครับผม
ตบมือให้หน่อย
ครับ